สวยไหมคะทุกคน นี่คือผลงานนักเรียนที่เรียนสักคิ้ว Hairstoke กับเคทโคเรียนะคะ น้องใช้ระยะเวลาเรียนไม่นาน เทคนิคนี้เป็นเทคนิคการทำคิ้วแบบ hair stroke ก็คือการทำลายเส้นด้วยเครื่องสักค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบความธรรมชาติ แล้วก็อยากให้มีขนคิ้วเยอะขึ้น คนที่ขนเยอะแต่ไม่มีทรง คนที่ขนน้อยก็อยากเพิ่มเส้นขนให้มากขึ้น แต่ไม่อยากได้แบบหนาๆแน่นๆ อยากให้ดูเป็นธรรมชาติ เคสนี้นักเรียนทำเป็นเคสแรกนะคะ อาจารย์ก็จะช่วยดูแลช่วยกำกับไปด้วย แต่ว่าหลังจากนี้นักเรียนก็จะต้องทำเองแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาที่ไปทำงานจริงๆเนี่ยนักเรียนจะได้ทำงานเองได้ ที่สถาบันเราสอนจนกว่าจะเป็น แล้วก็ให้ลงคนจริงแบบไม่จำกัดเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนและอยากสร้างอาชีพเสริม อยากทำเป็นรายได้ เรียนได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เลยค่ะกำหนดเวลาเรียนเองได้นะคะ สามารถทบทวนได้ตลอดชีพไม่มีวันหมดอายุเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หน้าลิงก์เลยนะคะ อาจารย์เกตเคทโคเรียค่ะ